ทักทายสบายดีอีกครั้งนะครับ สวัสดี เพื่อนชาว ครับอุ้ยนกเอี้ยง นกเอี้ยงนกเอี้ยง ขออนุญาตไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งครับ พอดีเพิ่งฉลาดครับ <laughs> พอดีเพิ่งฉลาด ไลฟ์สดไม่ไม่เคยเปิดปุ่มใหม่สร้างรายได้นะครับ ผมตั้งค่าไม่เป็นนะครับเพิ่งมาเรียนรู้เมื่อกี้เองครับกดปุ่มเรียนรู้เมื่อกี้ก็เลยรู้เลยว่า ไลฟ์สดคือมันเปิดปุ่มสร้างรายได้ได้ครับ แต่มันไม่มีรายได้เข้ามาหรอก ส่วนน้อยนะครับ มีผู้ชมน้อยฮะ แต่ก็ดีกว่าไม่เปิดเนาะผมปกติผมไลฟ์สดแล้วผมไม่เปิดปุ่มสร้างรายได้ มันก็เลยมันไม่ได้นี่นะครับ นี่ไงถ้ามาดูปราสาท สมัยใหม่นะ ปราสาทสมัยใหม่ สวนใหม่สุรินทร์ สวนสาธารณะถนนดีกว่า อันนี้เลยเนาะ ดีกว่าในตัวเมืองเลย ในตัวเมืองสุรินทร์นะถนนมีแต่หลุม หลุมใบนะไม่ใช่หลุมไม่ใช่หลุมแบบ ขรุขระนะแต่เป็นหลุมไอ้นี่นะ เป็นเนินเป็นหลุมเนี่ยท่อเนี่ยท่อสาธารณะเนี่ยมันแบบมันเป็นเนินนะครับมันเป็นเนินเนินบางทีก็มันเป็นหลุมหลุม ขับรถตกหลุมตกเนินบ่อยมากเลยตุ่ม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 อะไรประมาณนี้ ปราสาทถ้ามันอยู่เป็นพันปีเนี่ยมันจะมีแบบความเก่ามันมาหินแบบเนี้ย ปราสาทเมืองสรินนะครับเนี่ยปราสาทจำลองจำลอง เขาเรียกอะไรก็สร้างนะไม่ใช่จำลองหรอก สามปรางนะครับ มีแอร์ด้วยนะปราสาทสมัยใหม่อ่ะ อยู่ในป่า ไม่เคยไปนครวัดมันสูงขนาดนี้ไหมปราสาทนครวัด บ้านเรานะถ้าจะทำแบบให้มันสูงอย่างนี้ก็ทำได้เนาะทำให้มันใหญ่เท่านครวัด ทำได้หมดแหละ มีคนเข้าไป ได้ไหมเนี่ยมันมีคนอยู่นะ นี่ทุกคน สวยไหม สวยไหมปราสาท ปราสาทสมัยใหม่ มีกระจกด้วยนะ <laughs> สมัยก่อนเขาก็ มันมีนี่เขาคงไม่กลัวยุงหรือมั้งเนาะถ้าเขาจะนอนได้ คนสมัยก่อนเขามีวิธีป้องกันยุงเหมือนกันนะ ก็ถึงอยู่รอดอ่ะ เขามีงานอ่ะ สินค้าอาหารปลอดภัย พามาดูปราสาท ของแท้ ขอมของแท้นี่แหละขอมของแท้ จะทำแบบ เอาแบบมาแบบมาประกอบเอาก็ได้จะทำแบบสกัดก็ทำได้นะคนไทย คนไทยเห็นก็โพสไอ้สกัดแบบรูปรูปพระพุทธรูปแบบขอมคนไทยทำแบบ ยังทำอยู่นะคนไทยสมัยใหม่ยังทำอยู่อ่ะ ยังทำได้อ่ะ เขมรมีไหมสร้างอย่างนี้เมืองเมืองเจ้าแห่ง ว่าตนเองเป็นขอมอ่ะสร้างไหมมีไหม ในเมืองเขมรนะไม่มีนะ ผมดู ผมดูคลิปเมืองเขมรก็มีตรงอนุสาวรีย์อะไรตรงนั้นมีตรงนั้นตรงเดียวเองนะที่เห็นแบบอะไรมันคล้ายๆเขมรนะ นะ บ้านเรามีทั่วสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษมีทั่วอาณาจักรขอมทองแท้ <laughs> ตรงนั้นเขาได้แค่ตัวปราสาทเฉยๆ <laughs> ก็ได้แค่ตัวปราสาทเฉยๆ เขาทำไม่เป็น โอ้โห อะไรเนี่ย มันล้มเนาะ โอ้ดีรากมันในนี่นะรากรากเขาแบบ อู้รากเขาไปไกลมากนะต้นไหนเนี่ยต้นทองกวาวอ่ะ อืมแล้วมันยืดหยุ่นด้วยนะเนี่ยมันแบบ มันเป็นไอ้นี่ด้วยนะมันเหนียวเหนียว ดูนะ โอ้โห ดีมันไปพาดต้นนี้อยู่แล้วมันไม่ล้มเนี่ย ต้นนี้ค้ำอยู่นะ ที่จริงก็ถ้าแบบตัด ขุดใหม่แล้วเขาก็ค้ำใหม่อยู่ขุดแล้วก็ดันขึ้นเนาะ ตัดหรือตัดก็ได้ให้มันแตกแล้วก็ ตัดรากแล้วก็ ฝังใหม่ นี่ถ้าถ้าทำเป็นอย่างนี้เป็นศิลปะเนี่ยต้องระวังด้วยเนี่ยมันหนักนะเนี่ย ถ้ามันไม่มีต้นไม้ข้างบนค้ำอยู่เนี่ย มันคงจะไอ้นี่ไปแล้วนะครับ สวนใหม่สุรินทร์ มีคนชมอยู่นะครับผม <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมและกดไลค์ให้ นี่ครับปราสาทบ้านเรานะ สร้างแบบ ถ้าในบ้านเรานะอยู่แบบสมบูรณ์อย่างนี้สักปราสาทหนึ่งเนาะ ก็แถวตามเมืองทมตะควายมันก็สมบูรณ์ประมาณนี้แหละ <laughs> สมบูรณ์ใช้ได้อยู่ ประมาณนี้เลยแหละ มันยังไม่ได้ผุพังอะไรเนาะมันก็สมบูรณ์อยู่แต่มันอยู่ติดชายแดนคนเลยไปเที่ยวไม่เยอะ ถ้ามันไม่มีกระแสไทยกับเขมรคนก็ไม่เดินทางไปเที่ยวเยอะเท่าไหร่นะมันอยู่มันเงียบมันเขตของมันเขตทหารดูแลเนาะ ถ้าอยู่ใจกลางเมืองอย่างนี้ รับรองนะว่าเที่ยว ของโบราณมันมีคุณค่า แต่เขมรแต่แต่เขมรนะทำแบบเสียของหมดเลยนะ ผมเห็นแล้วผมสงสารปราสาทเลยนะ <laughs> ผมผมเห็นแล้วผมนึกสงสารปราสาทเลยปราสาทนครวัดนครธม เขาปล่อยให้แบบ ยังไงของเขมรนะเหมือนปราสาทเขาพระวิหารนะ เห็นแล้วรู้สึกสงสารรู้สึกสังไอ้นี่เนี่ย รู้สึกเห็นใจตัวปราสาทนะเห็นใจคนโบราณนะพูดง่ายๆ เห็นใจคนโบราณเลยที่แบบ เขมรมีของดีแล้วแบบไม่ทำให้มันดีขึ้นนะ ปล่อยให้โทรมกว่าเดิมอะนับวันมันยิ่งโทรมกว่าเดิมเนี่ยถ้าไม่มีใครไปเที่ยวอะ ถ้าแบบเขาบูรณะไม่เป็นนะเขาอย่าไปซ่อม ไปดัดแปลงอะไรแบบไอ้นี่เนาะไปดัดแปลงอะ ไปดัดแปลงไปแก้ไขเอาแบบ อะไรไม่รู้ไป เห็นตามไอ้นี่ต่างๆแบบมันมั่วไปหมดเลย <laughs> ไปดัดแปลงไปเอาปูนสมัยใหม่เอา อันนี้ไปทำแบบ ซ่อมแบบเขมรก็คือเขมรนั่นแหละ ต่อไปนี้ไทยกับเขมรก็พูดกันคนละภาษาแล้วแหละ ที่จริงก็พูดกันคนละภาษาแล้วแหละแต่ว่าพูดพูดจากันไม่รู้เรื่องเนาะพูดกัน ทัศนคติไปคนละอย่างแล้วล่ะไทยกับเขมรทัศนคติไป ไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนกันถ้าจะคุยเรื่องชายแดนก็ทะเลาะกัน ไม่จบหรอกถ้าจะคุยเรื่องแผ่นแผ่นดินมันก็คุยกันไม่รู้จะจบหรอก เขาก็อยากได้นะ เขาอยากได้แผ่นดินน่ะ แผ่นดินไอ้บ้านเราอ่ะ สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอ่ะเป็นของเขานะเป็นเขมรเขา เป็นเขมรนะเขาบอกว่าเขาโมโหมากๆเลยนะ เขาโมโหฝรั่งเศสมากเลยอ่ะ ผมนี่โคตรโมโหฝรั่งเศสมากเลยอ่ะทำไมมันไม่เอาอ่ะ ดินแดนขอมมาให้หมดเลยสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอ่ะ เป็นของเขมร ทำไมมันถึง โกรธเขมรมากเลยที่เอาแผนที่ที่ที่เขียนแผนที่ไว้แบบนั้นแค่นี้ ไม่เอาไม่เขียนแผนที่เอาทั้งหมดเนี่ยของอีสานใต้เนี่ยตรงไหนเป็นอารยธรรมของ เอามาให้หมดเลยเขาว่ากันอย่างนี้เขาโมโหมากเลยที่เราได้แบบ ของเราได้แบบไอ้นี่ <laughs> ของเราได้ยังเหลืออยู่เนี่ยสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอะไรประมาณเนี่ย เขาโมโหฝรั่งเศสมากเลยคนเขมรเขาออกมาพูดนะ แทนที่จะว่าดีใจเอ้ยขอบคุณฝรั่งเศสเด้อที่มึงยึดยึดยึดเมืองจากสยามมาให้เขมรได้แค่นี้เขมรก็พอใจแล้วให้มีประเทศขึ้นมาได้เมื่อก่อนประเทศเขมรอยู่ตรงไหนไม่รู้ พูดอย่างนี้พอได้อยู่ ก็ได้แค่นี้แล้วเขายังอยากไม่เพียงพอนะถ้ากันได้แค่นี้เขาก็เพียงพอแล้วนะ ทั้งที่ประเทศตัวเองไม่มีช่องทางทำมาหากินเลย พึ่งพาอาศัยประเทศอื่นนะ เกือบเกือบทั้งระบบอ่ะ พึ่งพาอาศัยเขามาไม่รู้กี่ปีนะเจ็ดสิบปีตั้งแต่เป็นประเทศมาเนี่ย ประชาชนหนีมาแต่บ้านเรา สงครามก็หนีมาบ้านเราปัญหาอะไรก็หนีมาบ้านเรา สินค้าทางการเกษตรก็มาขายให้บ้านเรา ยังคิดว่าเราเป็นศัตรูอีกโอ้ไม่ได้นะคนแบบคนแบบเนี้ย คบบ่ได้ คบบ่ได้คบบ่ได้คบกันได้สองนาที สิบนาทีคุยกันก็เออ bye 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 พ้อกันใหม่เด้อ พ้อกันใหม่เด้อยังมีโอกาส แผ่นดิน อะไรอะ คนโบราณเขาแบบ ก็อยู่บนบ้านเราสมัยนี้เนาะ เขาก็สร้างอาณาจักรเขาก็สร้างบ้านเขาก็สร้างแบบที่อยู่อาศัยนั่นแหละ ทิ้งไว้ ตรงไหน แต่คนรุ่นใหม่ก็มาทะเลาะกันนะ ของที่คนโบราณเขาสร้างไว้ ย้อนมานั่งตรงเดิม ไม่ว่าแต่โลกเราโลกเขานะโลกอื่นก็เหมือนกัน โลกอื่นก็ทะเลาะกันเรื่องดินแดนเรื่องความขัดแย้งกันเหมือนกัน โลกเราต่อไปจะอยู่กันยังไง จะอยู่ได้ยังไงฆ่าแกงกันอย่างเงี้ย ฝั่งเราไม่ฆ่ากันฝั่งนู้นเขาก็ฆ่ากันแล้วอะ ถล่มใส่บ้านใส่เมืองโอ้ยมันมีแบบว่าจิตตกขนาดไหนเนาะคนเรานะ <laughs> เนาะเรื่องใส่มือพอดี <laughs> ต้นจำปูนจำปี หอมมีเอกลักษณ์นะ อยู่ๆต้องมานั่งหลบลูกปืนโอ้จะนอนหลับไหมเนี่ยถ้ามันมีใต้ดินแบบ ให้นอนในชั้นใต้ดินแบบ สองสามชั้นยังพอสบายใจแล้วระเบิดระเบิดบางที่นะมัน เจาะดินได้นะ หลายเม็ดนะ อยู่ๆมีลูกปืนตกใส่เมืองโอ้โหเป็นยังไงนะ ถ้าเรารบกับเขมรเนี่ยถ้าเขมรจะยิงมามาถึงหมดเลยนะเขตจังหวัดเขตชายแดนเนี่ย ถ้ามันเจตนายิงใส่เมืองมันก็ถึงหมดแหละ ของเราต้องมีแบบระบบป้องกันเยอะๆไว้ก็ดีนะ ถึงจะไม่ได้คู่คู่ใส่กันไม่ได้รบกันถึงขนาดนั้นก็จะต้องมีก็ดีแล้ว มันต้องมีทุกอย่าง สงสงครามสมัยนี้เขาไม่รบกันแบบ แบบกองโจรแล้วนะเราน้อยอย่ารบกันแบบกองโจรนะ ภาคพื้นดินเดินแบบ มันจะต้องมีเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ ถ้าแบบสมัยนี้เขาแบบรบแบบระยะยาวนะยิงไกลอ่ะ ใช้ความ ทันสมัยเนาะยิงใส่กันอ่ะอยู่ดูเมืองนอกเขาเขารบกันเนี่ยก็รู้แล้ว ใช้ปืนใหญ่ยิงเข้าหากันนะปืนยาว <laughs> ลูกยาวยิงหากันนะ ไม่ต้องไปเผชิญหน้ากันแบบ ฟันแทงตีรันฟันแทงอะไรประมาณนี้ ใช้เทคโนโลยียิงเข้าหากันนะ ใครเหนือกว่าคนนั้นประกาศยอมแพ้อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ